สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆ คน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในวันนี้นะคะ วันนี้วันฝนตกหลังจากไม่ตกมา 3 วัน ตกหนักด้วยนะคะ โชคดีมากที่เข้ามาทัน คือออกไปถอนหญ้าข้าวนะคะ หญ้าข้าวที่นา เพิ่งดำ แต่ว่าหญ้าขึ้นละ กลับเข้ามาทันพอดีนะคะ มาถึงฝนก็ตกลงมาพอดี เนี่ยค่ะ ชุ่มฉ่ำสายฝนขึ้นมาปิดหน้าต่างข้างบนนะคะ ก็เลยทำคลิปให้ทุกคนดู อันนี้คือกล้ายางนะคะ กล้ายางเอาไปปลูกยังไม่หมด คือพักช่วงที่ดำนานะคะ ชาวบ้านชาวเมืองเขานี่ปลูกเสร็จหมดละ เหลือแต่แม่แหลมนะคะ ยังไม่ปลูก แต่เหลือไม่เยอะแล้วล่ะค่ะ ตาสิงห์ก็ทยอยเอาไปปลูกแล้ว ก็ไม่รู้จะหนักหรือเปล่านะคะ คงจะประมาณนี้แหละ ฝนนะคะ คงจะไม่หนักเท่าไหร่ หรือว่าจะหนัก เมื่อวานที่กกตูมนะคะ เลยกกตูมไปฝนจะตกหนัก แต่ที่บ้านเรามืดแบบนี้ค่ะ มืดครึ้ม แต่ว่าไม่ตก มาวันนี้ตกแล้วนะคะ คืออากาศร้อน อากาศร้อนตั้งแต่เช้า อันนี้จะเป็นมุมสูงมุมเก่ามุมเดิมนะคะ มุมแม่แหลมจะชอบทำคลิปมุมนี้ มีมุมเดียวนะคะ ที่เห็นกว้าง ที่เห็นบริเวณข้างๆ บ้านกว้างๆ นะคะ ก็จะมีมุมนี้แหละ แลงมาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวปิดหน้าต่างเสร็จก็ลงไปใต้ถุน กำลังจะยำมะละกอนะคะ จะตำส้มตำกินกลางวัน นี่แหละค่ะ คงจะไม่อยากให้ตกเท่าไหร่นะคะ ตอนกลางคืนตกประมาณนี้พอแล้ว ค่ำๆ ไม่ต้องตก คือรอบกรีดยางนะคะ รอบกรีดยางก็ไม่อยากให้ตกเท่าไหร่ งวดนี้นี่ ไม่รู้จะได้ขายสักกี่บาท เพราะว่าได้น้อยมากนะคะ น้ำยาง มันช่วงระยะเว้นห่างเราไม่ได้กรีด ไม่ได้กรีดเยอะเป็นเดือนนะคะ เท่ากับเราเปิดใหม่ ก็เลย อยากจะกรีดยาง นี่ค่ะ ซาซาแล้วล่ะ คงจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ แรงมาแล้วนะคะ แรงมาแล้ว วันนี้ฝนตก ยืนมองที่หน้าต่าง เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ นี่นะคะ กำลังยำมะละกอจะเอาไปตำ แต่ฝนตกมาพอดี ตำนิดเดียวนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว ตาสิงห์ออกไปสวนนะคะ ไม่มา ยังไม่มา จะตำกินคนเดียว รู้สึกอยากกินตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้ หน่อไม้กำลังต้มอยู่ อันนี้คือต้มหน่อไม้นะคะนี่ สามสี่โคโล เป็นหน่อไม้บงหวาน น้ำแห้งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวปิดก่อน จะเอาไว้กินกับตำมะละกอนะคะ เดี๋ยวมาตำมะละกอกัน ต้มประมาณนี้นะคะ ต้มเยอะก็กินไม่หมด คือหน่อไม้นี่ต้องกินด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเราจะเป็นโรคเกาต์นะคะ ถ้ากินเยอะ เดี๋ยวตำส้มตำก่อนค่ะ ส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ฝนตกหนักมาก ใต้ถุนบ้านนี่เปียกหมดเลยนะคะ ฝนสาดเข้ามา เดี๋ยวไปหาที่กินตรงอื่นก่อน เนี่ยค่ะ ตำมะละกอเสร็จเรียบร้อยละ ตกหนักนะคะ ทั้งลมทั้งฝน ตะกี้แม่แหลมหยุดวิดีโอไว้ น่าจะประมาณ 10 นาทีนะคะ ไปตำส้มตำ พอออกมาจากครัวก็เป็นแบบนี้ค่ะ ตกหนักมากนะคะ ใต้ถุนบ้านฝนสาดเข้ามา ตรงม้าหินอ่อนเปียกหมดเลยนะ คือไม่ได้มาเอาผ้าลงนะคะตะกี้ หน้าต่างข้างบนปิดแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกรอบนึงดีกว่า ส้มตำยังไม่ได้กินเลยนะคะ คืออากาศร้อนมากนะคะ ช่วงเช้า คิดอยู่เหมือนกันว่า เออ อากาศร้อนแบบนี้ไปถอนหญ้าข้าวอะ คือร้อนมาก ฝนจะตกหรือเปล่า พอมืดกรึ๊บมาก็ตกเลยนะคะ ธรรมชาติเนาะ แล้วหน้านี้เป็นหน้าฝน เรียกว่าเป็นหน้าฝนฤดูของเขา มืดก็ตก มืดก็ตกนะคะ ไม่เหมือนช่วงต้นปีที่ค่อนข้างแห้งแล้ง จนมาถึงกรกฎานะคะ ฝนถึงได้เริ่มตกดี ก่อนหน้านั้นนี่โอ้ย มันนี่แทบจะตายหมดเลยนะ ในขณะที่ทำคลิปนี้ก็คือประมาณบ่าย 2 นะคะ บ่าย 2 โมง ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ เพิ่งตำมะละกอเสร็จนะคะ ตามคลิปนั่นแหละ ถ่ายให้ดูนิดนึง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน มองไปทางไหนก็มืดไปหมดเลยนะคะ อันนี้หน้าบ้าน ต้นไม้ก็จะรก แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่เราใช้บูชาพระนะคะ ทุกวันพระนี่จะมีชาวบ้านแบบมาขอ เหมือนต้นนี้ใหญ่ที่สุด ที่บ้านอื่นก็มีเหมือนกันนะคะ เราก็เลยเอาไว้แบบนี้แหละ เอาไว้บูชาพระนะคะ ในวันพระ ก็เลยจะรกๆ นิดนึง นี่จะหยุดง่ายไหมนี่ เดี๋ยวถ้าตอนบ่ายฝนหยุดก็ไปถอนหญ้าข้าวต่อ ซาซาแล้วนะคะ น่าจะหยุดละ ตกแรงๆ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ช่วงที่ไปตำส้มตำ ก็จะเงียบๆ นะคะ หมู่บ้านก็จะเงียบๆ มีรถผ่านไปมาบ้างเป็นครั้งคราว เป็นครั้งคราวนะคะ ไม่ใช่เป็นค้างคาว นี่ละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ